เดี๋ยวเราก็จะ อันนี้ปล่อยโคมยี่เป็งอีกแล้วนะครับผม ยี่เป็งลูกนี้กี่บาทนะ
สามอัน 100
ลูกละ 35 บาทนะครับผม สาม นี้เขาจะเป็นไส้เทียนเนาะ ไส้เทียนกลมๆ นะครับ ไส้เทียนที่ทำจากทิชชู่เลย ทิชชู่ต้มใส่เทียนแล้วก็มาอันนี้ครับ ก็รอดูครับ เดี๋ยวจะจุดแล้วนะครับผม เด็กๆ ชอบครับ เด็กๆ ชอบมาก คนใหญ่ก็ชอบ โคมลอยเดี๋ยวนี้มันต้องปล่อยช่วงเทศกาลออกพรรษานี่แหละครับ เพราะว่าไปตกตามทุ่งไร่ทุ่งนามันก็จะไม่ไหม้ ไม่เกิดเพลิง เพราะว่าเชื้อเพลิงต้นข้าวยังสุก ยังไม่สุก ต้นข้าวยังเปียก ยังอันนี้อยู่นะครับ ยังสดนะครับ แต่ถ้าหลังจากนี้ไปแล้วไม่ได้นะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ไปต้นข้าวก็จะอันนี้ จะแห้ง ตอนนี้ก็เตรียมตัวแล้วครับผม เตรียมตัว ตั้งไว้เฉยๆ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นครับผม ตั้งไว้ซื่อๆ นี่แหละ ตั้งไว้ซื่อๆ เดี๋ยวมัน เวลานี่ สโนว์ สโนว์ อย่าไปเล่นได สโนว์ เนี่ย สโนว์ย้านโคมบ่ บิ๊ก อย่า ไอ้เสากล้วย
อ๋อ มันใส่บ่ย้านโคมเนาะ กัปตันปัญญา
ย้าน ย้าน อาเกียร์ต้องย้าน
เอาไป ไป
ย้านโคม
เดี๋ยว เอาเตี้ยปล่อยที่เรา
เด็กชายเฟิร์ส จับ เด็กชายเฟิร์สเตรียมปล่อยเลย
เขาอยากไล่เด้เนี่ย
เอา รอดูนะครับ เด็กชายเฟิร์สเขาจะ เดี๋ยวสโนว์ สโนว์จะเต้นคุบเอาเด้ <laughs> เกือบแล้ว
เฮ้ย เกือบ อย่าไปโป้งหมดนั่นเด้
อย่าไปทับที่นั้น เดี๋ยวมันจะไหม้ ไส้หลุด เดี๋ยวจะขึ้นแล้ว จะขึ้นแล้ว
เอาคือบ่ขึ้นวะ
เดี๋ยวก็ขึ้น
มันย่อยใส่ตีนได้น่ะ นั่ง กำลัง กำลัง กำลัง
เขากำลังตั้งตัว กว่าเทียน ไส้เทียนมันต้องให้เบาๆ
อู้ น้ำมันกำลังย่อยเสี้ยวเลย เพราะมันจูดินแห้งเด้
เออ จับไว้เลย จับไว้เลยนะ หนูน้ำ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว โยนขึ้นเลย โยนขึ้นเลย เขาขึ้นอยู่แล้วล่ะ
เอา เดี๋ยวมันขึ้นแล้ว เร็ว เร็ว เร็ว
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ปล่อยแล้ว
เอา เดี๋ยวหมด เอา
ไปจับ
เอา ปล่อยเลย เอา จับ ยกขึ้นเลย
โอ้ เกือบขาด เกือบขาด ไปแล้วครับผม ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับผม ยี่เป็ง ไปแล้ว เกือบดากขาดเลย ไปจวกอย่างแฮง